ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ ทำลายน้ำในรูปภาพนะครับ หรือว่าเซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์อาจจะ บัตรประชาชน สมมุติเป็นบัตรประชาชน คุณอยากจะเซ็นเซอร์ตัวหมายเลขบัตรนะครับ แล้วก็ทำลายน้ำประทับบน ภาพถ่ายนะครับ กรณีคุณอาจจะมีความจำเป็นต้องไปใช้ในธุระต่างๆนะครับ อย่าง อาจจะ บางทีจะขายสินค้าออนไลน์เงี้ย อย่างผมเนี่ยบางทีนะครับจะขายพวก อะไรคอมเก่าเนี่ย <coughs> พอว่าตกลงซื้อขายกันเรียบร้อยแล้ว เขาจะขอรูปถ่ายไม่ใช่ ขอบัตรประชาชนถ่ายคู่กับตัว สมุดบัญชีธนาคารนะครับ ผมก็จะต้องเซ็นเซอร์นะครับ ตัว หมายเลขบัตรนะครับ ที่มันเป็นส่วนสำคัญนะเขาจะรู้กันดีระหว่างพวกที่ขายของนะว่าเราไม่จำเป็นต้องเปิดเผยนะครับ หมายเลขบัตรประชาชนนะครับ แล้วก็ ในส่วนของด้านใต้รูปภาพในบัตรประชาชนเรานะครับ ที่มันเป็นเลข กี่หลักผมจำไม่ได้แม่น อันนั้นก็เซ็นเซอร์ด้วย แล้วก็ประทับลายน้ำลงไปนะครับ เพื่อ เฉพาะเจาะจงที่จะใช้งานนะครับ เอาคราวนี้คือจุดประสงค์ผมจะสอนตัวทำลายน้ำ แล้วก็เซ็นเซอร์นะครับ โดยใช้ตัว PhotoScape X นะครับ ตัวนี้เป็นโปรแกรมฟรีนะครับ มีทั้งใน Windows 10 แล้วก็ 11 นะครับ <coughs> บางท่านอาจจะสงสัยว่าหาได้ที่ไหน หาได้ในตัว Microsoft Store ตัวนี้นะครับ คุณเปิดเข้ามาเลยนะครับ แล้วก็ที่ช่องค้นหาด้านบนเนี่ยให้คุณเนี่ยโดยช่องเนี่ยคุณพิมพ์คำว่า PhotoScape X นะครับ กรณีคุณอาจจะไม่ได้มีอยู่ติดเครื่อง นะครับ ให้คุณไปดาวน์โหลดมาก่อนนะครับ ถ้ามีติดเครื่องอยู่แล้วมันจะมีคำว่า Open นะครับ Open คุณก็เปิด นะครับ เปิด PhotoScape X ขึ้นมานะครับ คราวนี้เปิดขึ้นมาอย่างนี้เสร็จนะครับ ให้คุณมาดูที่คำว่าข้างบนน่ะมันจะมีคำว่า Viewer Editor Cut Out แบบ อะไรเนี่ยมันหลายอย่างแต่หลักๆเลยให้คุณมาที่คำว่า Editor นะครับ Editor เสร็จนะให้คุณเปิดหาตัว ไฟล์หรือว่าโฟลเดอร์ ภาพที่คุณจะ นำมา เซ็นเซอร์แล้วก็ใส่ลายน้ำนะครับ พอคุณเจอรูปภาพแล้วนะครับ ให้คุณคลิกเลยนะในที่นี้คุณเห็นไหมผมจะเอารูปนี้เป็นตัวอย่างนะครับ คราวนี้ผมจะไล่ก่อนนะครับ ตั้งแต่วิธีการ เบลอภาพนะครับ หรือว่าเซ็นเซอร์นะครับ วิธีการเอาสมมุตินะ ให้คุณมาที่คำว่า Tool นะครับ Tool มันจะมี Draw มี Paint นะครับ หรือถ้า Eraser นี่ก็จะเป็นยางลบนะครับ พอลบมันจะหายไปอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ สมมติตรงนี้เป็นหมายเลขบัตรนะครับ คุณก็ขยี้ขยี้อย่างนี้นะ มันสามารถเลือกได้จะเอาหัวใหญ่หัวเล็กนะครับ เอาหัวอย่างนี้เลยนะครับ ก็จะใหญ่ขึ้นนะ ขยี้ขยี้เห็นไหมหายเลย เอาอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ หรือว่า จะแบบนี้ เอา กลับมาที่ tool ใหม่นะครับเอาเป็น draw ก็ได้นะครับคุณสามารถวาดได้ นะครับ วาดอย่างนี้ได้อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วแต่เลือกอันนี้แหละวิธีการเซ็นเซอร์นะครับมันจะมีทั้ง draw ทั้ง paint paint ก็อย่างนี้ นะครับเลือกสีได้นะครับ เลือกสีได้จะเอาสีไหนนะครับสีดำสีอะไรได้หมดนะครับพอทำเสร็จแล้วก็ apply นะครับ ก็เป็นอันเสร็จร้อยอันนี้เซ็นเซอร์นะสมมตินี้เป็นส่วนสำคัญนะที่เราไม่อยากให้คนอื่นเห็นนะคุณก็สามารถใช้ได้นะครับทั้ง Draw Paint Eraser นะครับ Eraser ก็ลบไปเลย ลบไปเลยนะครับเอา ถ้ามันจุดสำคัญ แบบขี้เกียจนะค่อยๆก็เอาใช้หัวใหญ่เอาแล้วก็ apply นะครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยถ้าผิดพลาดก็ undo นะครับ undo กลับมา ก็เรียบร้อยเอาคราวนี้ จะมาว่ากันถึงวิธีการใส่ลายน้ำในรูปภาพนะครับ วิธีการนะให้คุณมาที่ตัวนี้ insert นะครับ insert เสร็จให้มาที่คำว่า text นะครับ text นะคุณจะเห็นไหมพอ text มันจะมีตัวคำว่า text เนี่ยเด้งขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับสามารถปรับองศาได้นะครับให้จะตะแคงขนาดไหนนะครับ สามารถปรับได้นะครับใส่สมมติว่าจะเอียงนี้คราวนี้ก็จะใส่ข้อความให้คุณมาดูที่ ช่องว่างขวามือตัวนี้นะครับ ใส่สมมุติว่า ใช้เฉพาะ ใช้ เฉพาะ กิจสมมตินะ สมมติตัวนี้นะครับ สามารถนะครับปรับใหญ่เล็กได้โดยการเอาเมาส์มาวางที่ตัวนี้ ใหญ่เล็กได้นะหรือว่าจะพลิกตะแคงอย่างนี้ก็ได้นะครับคือคุณต้องคลิกซ้ายค้างไว้นะครับ คลิกซ้ายค้างไว้ จะให้ยาวก็มาที่ตัวนี้นะ สามารถลากให้ยาวให้เล็กได้นะเล็ก จะให้ยาวก็มาอย่างนี้นะสามารถย่อขยายได้หรือว่าจะมาใส่ ที่ตัวนี้เลยก็ได้นะครับ ใส่มันสามารถใส่ ตัวองศาได้ที่ตัวนี้เลยคุณเห็นไหมสามารถใส่ได้นะ ใส่ได้เหมือนกันนะถ้าคุณจะเอาเป็น ฟิกเลยว่าจะขนาดเท่าไหร่เท่าไหร่นะกว้างยาวเท่าไหร่ก็มาใส่ที่ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ในส่วนของตัวนี้จะมาวาดที่ตัวนี้ก่อนเอาลาย ก็จะมีอย่างนี้ ถ้าเอาลายก็จะมี ตัว ขอบอย่างนี้นะครับ drop shadow นะก็จะเป็นอย่างนี้เลือกได้สามารถปรับได้นะว่าจะขนาดไหนคุณก็ลองเล่นดู inner glow นะก็อย่างนี้ นะครับ emboss อย่างนี้ transform นี่คืออะไรก็เหมือนกับนำปรับอย่างนี้นะปรับได้เหมือนกันนะครับปรับได้เหมือนกันตัวนี้ นะสามารถเลือกได้นะครับ แล้วก็ ลอง shadow นะ outer glow เนี่ย ก็ลองเล่นดูกันนะแล้วก็มี inner shadow นะ ก็ได้เหมือนกัน คุณลองเล่นดูอันนี้ก็คือการตกแต่งตัวหนังสือนะ แต่คราวนี้จะมาว่านะ ถึงว่าถ้าคุณจะให้มันบางทีมันไปบังอ่ะบังเกินนะสามารถคุณมาลากที่ตัวนี้ได้นะ อ๋อไม่ใช่อันนี้ angle มัน ให้คุณมาลากที่ตัว ไหนก็เดี๋ยว ตัวไหนตัวนี้ครับ opacity เนี่ยตัวนี้สามารถให้เข้มหรือว่าจางได้นะครับ กรณีมันอาจจะเข้มเกินไปบางส่วนสำคัญนะคุณก็มาลากที่ตัวนี้นะครับ ลากที่ตัวนี้ในส่วนของ angle ก็คือปรับองศามันนะครับ ปรับองศามันก็สามารถมาลากที่ตัวนี้ได้เหมือนกันหรือว่าจะตัวนี้ก็ได้นะ แล้วแต่ถนัดนะครับเล็กเล็กใหญ่ก็อย่างนี้เอาคราวนี้ สมมุติอ่ะ คุณจะให้มันเต็มแบบมีหลายๆชุดอ่ะทำยังไงวิธีการนะคุณเห็นไหมตัวนี้คุณเอาเมาส์มาจิ้มก่อน แล้วก็มาที่ตัวนี้ duplicate นะครับเห็นไหม มันจะเหมือนกับ copy ออกมานะ อ๋อกดอีกก็จะมีอีกชุดหนึ่งออกมา กดอีกมีอีกชุดหนึ่งออกมาเห็นไหมกรณีคุณจะให้มันเต็มรูปภาพ นะครับให้มันมีแบบครอบคลุมเลยคุณก็กดเห็นไหมมันจะมีอีกชุดหนึ่ง ออกมาไม่ต้องพิมพ์ ซ้ำๆให้มันยุ่งยากนะคุณสามารถมาคลิกที่ตัว duplicate นี้ได้เลยนะ นี่ครับ สมมุติถ้าจะลบจะทำไงลบเหรอ ลบคุณก็เอาเมาส์มาจิ้มคลิกซ้ายทีแล้วก็คลิกขวา แล้วก็ delete เห็นไหม มันก็จะหายไปเฉพาะไอ้ตัวที่เราจะลบ สมมุติจะลบตัวนี้อีกเอาเมาส์มาจิ้มให้ขึ้นสี่เหลี่ยมอย่างนี้ คลิกขวา delete นะเห็นไหมจะทำซ้ำก็ duplicate เนี่ยตัวนี้ นะครับ เนี่ยก็เป็นวิธีการง่ายๆนะสำหรับวิธีการ ใช้ตัวโปรแกรม PhotoScape X ในตัว Microsoft Store นะครับทำลายน้ำแล้วก็เซ็นเซอร์ ในภาพถ่ายนะครับยังไงถ้าดีถ้าเป็นประโยชน์ก็รบกวน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็จะบอกว่าอย่างบาง จะบาง ฟังก์ชันเขา บางฟังก์ชันเขาอาจจะใช้ไม่ได้นะ เขาจะล็อกไว้มันจะมี PhotoScape X Pro นะครับคือต้องเสียเงินประมาณ1,000 กว่าบาทนะครับ ถ้าคุณอยากจะใช้บางอย่างของเขานะที่เขาล็อกไว้เขาจะ ล็อกไว้เลยเขาจะขึ้นคำว่า Pro นะตัวนั้นคุณต้องไปซื้อเอานะครับแต่ถ้าทั่วๆไปอย่างเงี้ยทำลายน้ำกับตัวเซ็นเซอร์ภาพถ่ายเงี้ย หรือว่าครอบตัดอะไร แค่ตัวฟรีก็ เหลือกินแล้วนะครับยังไงเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับ